เพราะถ้าหากมีใครคิดรัฐประหารก็เท่ากับว่าหักหน้าพลเอกชวลิตอย่างไรก็ดีการขึ้นมาคุมกลาโหมของชวลิตไม่ได้ผ่านการเลือกตั้งมาเป็นการแต่งตั้งโดยตรงจากนายกรัฐมนตรีชาติชายชุนหวัน และชวลิตก็ทำงานในฐานะรองนายก และรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมได้เป็นอย่างดี การดำรงตำแหน่งเพียงแค่2 เดือนเขาสามารถเปิดโปงการทุจริตขององค์กรสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่าอสมท ว่ามีการเอื้อประโยชน์แก่บริษัทมหาชนแห่งหนึ่ง ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและเป็นผู้กำกับการดูแลอสมทโดยตรงณเวลานั้นไม่พอใจชวลิตเป็นอย่างมากอีกทั้งเฉลิมยังติเตียนชวลิตต่ออีกว่าเป็นรัฐมนตรีที่ไม่มีใครเลือกมาผิดกับตนเองที่ประชาชนในกรุงเทพจำนวนมากสนับสนุน และยังตอบต่ออีกว่าเมียใครก็ไม่รู้แต่งตัวอย่างกับตู้เพชรเคลื่อนที่